อยุธยาตกในสถานการณ์น้ำท่วมหนักต่อเนื่อง วงกว้างของภาวะนี้ขยายออกไปสู่ 11 อำเภอแล้วทำให้มี 58,477 ครัวเรือนต้องเดือดร้อนกับผลกระทบจากน้ำท่วมซึ่งมีผู้เสียชีวิตถึง 14 ราย เขื่อนเจ้าพระยาในจังหวัดชัยนาทได้ปรับการระบายน้ำลงสู่พื้นที่ท้ายเขื่อนทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งในเมืองเก่าและพื้นที่ริมน้ำทำให้บ้านเรือนหลายร้อยหลังถูกน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมกระทบต่อความเป็นอยู่ของชาวบ้าน สถานการณ์น้ำท่วมในอยุธยามีผลกระทบกว้างขวางมี 11 อำเภอที่ได้รับผลกระทบสูงคืออำเภอสนา อำเภอผักไห อำเภอบางบาน อำเภอบางไทร อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางปะอิน อำเภอบางปะหัน อำเภอบางซ้าย อำเภอบ้านแพรก อำเภอลาดบัวหลวง และอำเภอมหาราช น้ำท่วมได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 14 รายในอำเภอสนา อำเภอผักไห อำเภอบางบาน อำเภอบางไทร และอำเภอพระนครศรีอยุธยา แต่นี่เป็นส่วนที่เหลืออยู่ของเรื่องที่มากคนอาจจะพลาดไปไม่เห็นคลองคูเมืองในอำเภอพระนครศรีอยุธยาได้เพิ่มสูงขึ้นจนน้ำล้นตลิ่งท่วมชุมชนริมฝั่งคลองทำให้บ้านเรือนพี่น้องในพื้นที่ตำบลท่าวาสุกรีต้องรับผลกระทบเกือบทั้งหมดกว่าหลายร้อยหลังคาเรือนทำให้ต้องทำสะพานและคันกั้นเพื่อป้องกันน้ำขึ้นถนนสายสำคัญ น้ำท่วมในอยุธยาทำให้สถานการณ์กระทบเป็นวงกว้างหวั่นกระทบพื้นที่เศรษฐกิจทั้งในเมืองเก่าและพื้นที่ริมน้ำทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนและต้องรับผลกระทบจากการท่วมน้ำอย่างหนัก เมื่อพิจารณาสถานการณ์นี้คุณคิดอย่างไรกับการจัดการน้ำท่วมและการป้องกันในอยุธยา มีวิธีใดที่คุณคิดว่าจะช่วยลดผลกระทบให้น้อยลงได้หรือไม่ ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นในการค้นหาทางออกใหม่ในการจัดการน้ำท่วมให้เราได้นะครับค่ะ